สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เนาะสำหรับชาวราศีตุลจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนไปจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ เปิดมา 8 ดาบเลยนะ <laughs> ช่วงนี้อาจจะหมายถึงเรา กำลังที่จะ ลดน้ำหนักด้วยก็ได้นะ <laughs> แต่หมายถึงข้อจำกัดอะในช่วงนี้อาจจะมีข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่าง หรืออาจจะหมายถึงว่า เราอาจจะมีความกลัวหรือความกังวลใจนะคะ หลาย ๆ อย่างเนี่ย <coughs> กลัวกังวลใจหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องการงานเนี่ยนั่นหมายความว่ากังวลว่าอาจจะไม่ได้ ข้อเสนอที่ดี ๆ หรือการเจรจาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าตัวอีสองถ้วยเนี่ยมันยังหมายถึงการเจรจาการตกลงนะคะ ก็มีโอกาสเนาะบางทีเราอาจจะกังวลใจค่อนข้างที่จะเยอะนะ สิ่งที่พูดสิ่งที่คุยเอาไว้บางทีก็อาจจะ <coughs> คือมันอาจจะไม่ได้แบบดีอย่างที่เราคาดหวัง ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้ไพ่แปดดาบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ คือความวิตกกังวลนั่นแหละนะคะ แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเป็นไพ่ที่บอกให้รู้สึกว่าบางทีเราเองก็ อาจจะกลัวมากเกินไปก็ได้ นะคะ กับเรื่องในอนาคตอะนะคะ กลัวแล้วก็กังวลใจ แล้วก็คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นเยอะแยะไปเจ็ดถ้วยมาเป็นอุปสรรคก็แปลว่าอะไรบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดเยอะคิดมากจินตนาการเก่งนะคะ เพราะนั้นก็ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นว่าคือ นั่นแหละนะความกลัวนะคะคิดไปเอง มันก็เลย <laughs> สอดคล้องเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าคุณน่ะได้รับโอกาสดีมาอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญคืออยู่ว่าเวลาที่คุณได้โอกาสเนี่ยคุณก็ต้องพยายามทำนะคะให้สำเร็จ นะคะ อย่างนั้นจะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการงานเนี่ยจะเห็นได้ว่างานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องแบบ take action ลงมือทำนะคะ อย่างที่บอกว่าบางที คือเรื่องของความสำเร็จเนี่ยบางที เราอาจจะคิดว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย เราต้องมีความพยายามโดยเฉพาะ ต้องมีการพูดคุยทำความเข้าใจเรื่องขอบเขตความรับผิดชอบนะคะ อย่างเงี้ยจะดีนะดูคุณได้ไพ่พระมาด้วยไพ่พระเป็นไพ่ที่บอกว่าจริงๆแล้วคือ เราควรจะต้องรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ นั่นก็คือว่าเวลาที่เราได้โอกาสที่จะต้องแสดงความสามารถแล้วก็แสดงให้มันเต็มที่ โดยเฉพาะอะไรที่เราเรียนมาก็เอามาประยุกต์เอามาปรับเอามาใช้นะคะ อย่างเงี้ยก็จะดีกว่า แล้วก็สิ่งที่มันอย่าดราม่าให้มันมากนักบางทีคือแบบเซนซิทีฟมากก็ไม่ค่อยดีเนี่ยคุณได้ไพ่ ไม่ใช่สิไม่ใช่เซนซิทีฟอันนี้เป็นควีนถือเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันจะหมายถึงเรื่องของการจัดการเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ สิ่งที่สำคัญแสดงว่าคือในช่วงนี้นะคะ คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง นะคะ อาจจะมีเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันยังหมายถึงหน้าที่ใหม่ๆนะคะที่เข้ามานั่นก็คือตรงนี้ถึงถือว่าดีนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันให้ความรู้สึกกับว่าคุณกำลังได้ อาจจะได้เลื่อนเป็นหัวหน้านะคะ อาจจะได้ดูแลรับผิดชอบงานมากขึ้น หรืออาจจะต้องเป็นคนที่เข้ามาดูในรายละเอียดนะคะ หรืออาจจะหมายถึงคุณน่ะจะต้องเป็นคนเข้ามาจัดการปัญหาหลายๆอย่างมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเรามี skill หรือมีความสามารถอยู่แล้วที่คนอื่นเขามองเห็นแล้วเขาก็ยอมรับในเรื่องของความสามารถในการจัดการของเรานะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยจะเห็นว่างานค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เราได้รับความไว้วางใจ มากเท่าไหร่มันก็ทำให้เรารู้สึกกังวลมากขึ้นเท่านั้นนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงมีไพ่กังวลขึ้นมานะ แต่ท้ายที่สุดแล้วคือเราเองก็สามารถจัดการได้ด้วยดีนะ พูดถึงนะ นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าที่ใหม่ของเราอ่ะ บางทีก็อาจจะมีคนเข้ามาคอยให้คำแนะนำด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะดีนะคะ ขยายขอบเขตงานใช้คำนี้เลยนะ ตำแหน่งก็มีโอกาสที่จะสูงขึ้นด้วย ในขณะเดียวกันก็จะได้รับเงินเดือนที่มันแบบคุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำนะคะ แต่สำหรับบางท่านนี่อาจจะถึงการทดลองงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่าดูว่าเราสามารถรับผิดชอบอะไรได้หรือเปล่า ซึ่งก็เป็นอีกก้าวนึงอะนะคะ คืออาจจะยังไม่ได้เลยไง แต่ว่า ลองดูก่อนว่าทำได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ ที่เราจะได้แสดงความสามารถของเราให้คนอื่นเขาได้เห็น นะคะ แบบนั้นก็จะดีนะ คนได้ไพ่หกไม้เท้ามาด้วย เพราะฉะนั้นก็คือก็มีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงว่ามันจะสำเร็จนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญไอ้ตรงนี้นะมันยังมีข้อดีและข้อเสียที่ว่าความสำเร็จที่เราได้มาเนี่ยบางครั้งนะคนที่ มันจะมีแฝงไว้ด้วยความอิจฉาริษยา โดยเฉพาะคนที่เป็นเพื่อนเรานี่แหละนะ อันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำไมเราถึงกังวลนะคะอาจจะเป็นคนที่เราทำงานด้วยนะคะ คนที่เป็นเพื่อนเรา คนที่เราสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าปากเขาอาจจะชื่นชม แต่ว่าอีกใจนึงเขาอาจจะอิจฉาเราอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็เราเองก็ต้อง ทำความเข้าใจด้วยว่าอารมณ์ของมนุษย์มันก็เป็นแบบนั้นแหละนะคะ เพราะว่า เรื่องการชิงดีชิงเด่นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าเรื่องความสามารถมันเหมือนกับว่า สิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันได้มาด้วยความสามารถของเรานะคะ นึกออกไหมมันมาจากความสามารถ มันไม่ได้ได้มาแบบ สปอยคงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เป็นความสามารถที่เราได้มา นอกจากนั้นเนี่ยสำหรับบางท่านยังหมายถึงการที่คุณจะได้ตำแหน่งอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ มันอยู่ที่วุฒิการศึกษาด้วยนะคะ ว่าคุณเรียนอะไรมา คุณจบอะไรมานะคะ คืออันเนี้ยก็ต้องยอมรับนะว่าโดยเฉพาะคนที่หางานใหม่เนี่ยนะคะ คนที่สมัครงานเนี่ย การที่คุณจะสมัครงานใหม่ ไม่ว่าจะที่ใดก็ตามนะ อันดับแรกที่เขาจะพิจารณาคือวุฒิการศึกษา คุณเรียนอะไรมา คุณจบอะไรมา คุณจบมาจากที่ไหน หนีไม่พ้นนะคะ มันเหมือนเป็นกฎตายตัวนะคะเนี่ย เป็นกฎ เป็นข้อบังคับนะคะ เพราะอะไร ทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าเขาไม่มีทางรู้หรอกว่าคุณน่ะมีความสามารถพอเนี่ย มีความสามารถตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องพิจารณาจากวุฒินะคะ เวลาที่มาเรียกสัมภาษณ์เนี่ย คุณจะพูดอะไรก็ได้ ใช่ไหมอาจจะเป็นคนพูดเก่งนะอาจจะเป็นคนที่มีไหวพริบก็จริงแต่เรื่องของการทำงานจริงๆก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับหรือเปล่าประมาณว่าอีนี่สักแต่ว่าพูดเก่งหรือเปล่าแต่ว่าทำงานไม่ได้เรื่องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องวุฒิการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญสำหรับบางท่านเนี่ยคืออาจจะรู้สึกว่าแหมรู้สึกนอยนะว่าแหมฉันไม่ได้จบสูงนู่นนี่นั่น มันจะไม่ได้เลยเชียวเหรอ อ่ะคือก็นั่นแหละถ้าเราไม่ได้จบสูงอะไรขนาดนั้นนะคือต้องเข้าใจนะตัวนี้เป็นไพ่บอกจบสูงนะคำว่าสูงเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ปริญญาเอกอาจจะเป็นเอ้ยไม่ใช่ปริญญาตรีนะอาจจะเป็นปริญญาโทปริญญาเอกอะไรประมาณนั้นนะคะตรงนี้ นะคะซึ่งแน่นอนว่าฐานเงินเดือนมันก็จะต่างกันนะจบสูงกว่าก็จะได้เงินเดือนที่สูงกว่าด้วยนะคะ ก็นั่นเป็นกฎเกณฑ์ของสังคมนะว่าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่เราถ้าเกิดว่าเราแบบมีข้อจำกัดในเรื่องวุฒิการศึกษาสำหรับบางท่านนะคะก็อาจจะเป็น อีกจุดหนึ่งที่คุณอาจจะต้องแบบไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มเติมนะสำหรับบางท่านนะมีโอกาสนะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้แบบอายุ มากมายอ่ะเด็กน้อยเงี้ยเด็กน้อยก็ต้องขยันเรียนนะนี่เป็นไพ่ที่บอกว่าก็ต้อง ศึกษาหาความรู้ให้เยอะๆนะคะเวลาที่เราจะเข้าไปทำงานในเวลาที่เราเติบโตไปเนี่ยนะคะวุฒิการศึกษายังไงก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นด่านแรกที่เขาจะยอมรับเราหรือไม่ นะคะเขาจะรับคุณเข้าทำงานหรือเปล่าก็ดูจากวุฒิดูจากเกรด นะคะนะเรื่องของความสามารถมันต้องเป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องไปนู่นนะก็ต้องไปดูซึ่งนอกจากนี้ยังหมายถึงการปรับตัวให้เข้ากับองค์กรด้วยนะคะองค์กรที่คุณจะเข้าไปทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกฎระเบียบค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะคะถามว่ามีโอกาสได้ไหมแน่นอนว่าคุณมีโอกาสได้งานนะแต่ว่ามันจะมีเรื่องของseniority อ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่การเคารพอะไรอย่างเงี้ยนะคะกฎเกณฑ์ต่างๆวัฒนธรรมอะไรพวกนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราเองต้องพยายามปรับตัวให้เข้าให้ยอมรับกับสังคมแบบนั้นด้วยนะสังคมที่มีแบบลำดับขั้นตอนอะไรเงี้ยใช่ไหมซึ่งเราจะคือต้องเข้าใจเด็กสมัยใหม่ ก็ต้องพูดนะคือเด็กสมัยใหม่เขาไม่อินกับระบบแบบนี้สักเท่าไหร่นะแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่า ในสังคมทั่วโลกอะไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะคะคุณเรื่อง seniority มีทั่วโลกอะไม่ใช่เป็นเฉพาะเราหรอกถ้าคุณไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับกฎระเบียบได้คุณก็จะอยู่ยากนะคะก็จะไม่เป็นที่ยอมรับนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณพยายามที่จะแหกกฎอยู่ตลอดเวลาเงี้ยไม่มีใครยอมรับหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องไปหาอาชีพเองก็เรียกว่าคือถ้าไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ของสังคมหรือว่าระบบของบริษัทที่เราไปทำงานด้วยคุณก็ต้องหาทำเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันอาจจะหมายถึงว่าบางครั้งบางคราวสิ่งที่เวลาที่เราเข้าไปทำงานในองค์กรแล้วเราไม่ค่อยโอเคเราอาจจะมีความคิดที่ค่อนข้างที่ advance ก็ได้นะเรารู้สึกว่าเรามีความสามารถแต่ว่า เรามีทางเลือกเยอะอะเขาเรียกมีความอีโก้เหมือนกันนะตรงนี้ อีโก้แบบเด็กด้วยนะคือคุณต้องเข้าใจตรงนี้มันเป็นไพ่เด็กไงเพราะว่าเด็กมักจะคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองมีความรู้มีความสามารถตัวเองเลือกได้อะเข้าใจปะ คือแน่นอนว่านั่นแหละคุณก็ต้องไปสรรหาที่ที่มันเหมาะกับเราถามว่าผิดก็ไม่ได้ผิดนะคะแต่ความมั่นใจจนเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ส่งผลเสียกับเราด้วยเช่นเดียวกันเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยต่อให้คุณแบบพยายามเสาะหาเนี่ยทุกองค์กรมันมีกฎเกณฑ์กันหมด เข้าใจปะมันมีกฎเกณฑ์หมดค่ะทุกบริษัทเขามีนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าขึ้นอยู่กับสายงานด้วยนะขึ้นอยู่ที่ที่คุณเรียนด้วยนะคะบางที่ก็อาจจะฟรีสไตล์ได้ในบางอย่างอย่างเช่นเรื่องการแต่งตัวเรื่องการเข้างานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ละบริษัทก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่แบบว่าโอเคเรามีทางเลือกก็คือไปเลือกบริษัทที่เรารู้สึกเข้าได้กับเขา ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสำหรับบางท่านก็คือก็อยากที่จะหางานใหม่อ่ะอย่างที่บอกนะคือพยายามที่อยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนองค์กรอะไรเงี้ยถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้ มีโอกาสได้ไม่ใช่ไม่ได้แย่นะคะมันก็มีโอกาสที่จะได้แต่อย่างที่บอกนะคะว่าก็ต้องเลือกดูนะคะว่ามันเข้ากับเราหรือเปล่านะคะสิ่งที่สำคัญคือเรื่องการทำงานบางทีมันนอกจากเรื่องความสามารถนอกจากวุฒิแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องความสบายใจด้วยนะเพราะบางคนเนี่ยคือสบายใจที่จะอยู่แล้วมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานมันสูงขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่าสำหรับงานบางอย่างเช่นงานครีเอทีฟอะไรพวกนี้นะ งานครีเอทีฟเดี๋ยวบางทีแน่นอนว่าเขาไม่ได้อยู่นิ่งกว่าที่อ่ะพวกนี้มักจะต้องแบบ ใช้ชีวิตที่แปลกไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย งานครีเอทีฟที่ต้องใช้อาศัยความคิดสร้างสรรค์ไอเดียที่บรรเจิดนะคะเขาจะไม่ได้อยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรสักเท่าไหร่ นะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบทางบริษัทเขาก็เล็งเห็นแหละเพราะว่าบางทีก็ต้องปล่อยอิสระบ้างพอเวลาที่อิสระมันจะทำให้แบบ ความคิดเขาบรรเจิดได้ก็จะลักษณะนั้นเพราะนั่นก็ขึ้นอยู่กับงานนะคะที่เราอยากจะทำ นะคะเนี่ยที่บอกเนี่ยแต่ละที่มันมีข้อจำกัดมีกฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันนะคะก็ต้องเลือกที่เราชอบแล้วกันนะคะ มาดูในเรื่องของเพราะนั่นคือสรุปก่อนนะคะว่าเรื่องของการงานจริงๆ คือถ้าเป็นเนี่ยถ้าเราติสมากอะไรเงี้ยก็เลือกให้มันเหมาะกับเรานะแล้วอีกอย่างนึงคือคุณมีโอกาสในการที่จะเลือกงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องยึดติดไม่จำเป็นต้องกลัวไม่จำเป็นต้องกังวลนะคะที่สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็ยังมีโอกาสที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะทดสอบความสามารถของเราด้วยนะคะตรงนี้ก็จะดีเพราะฉะนั้นเห็นว่าโดยรวมแล้วนะคะเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะไม่ได้แย่นะอาจจะได้ข้อเสนอใหม่ๆด้วยซ้ำไปนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องแสดงความสามารถออกมาให้เห็นนะให้เป็นที่ยอมรับก่อนนะคะโอกาสที่เลื่อนตำแหน่งค่อนข้างที่สูงนะคะซึ่งแน่นอนการเลื่อนตำแหน่งแปลว่าอะไรฐานเงินเดือนคุณก็ต้องขยับขึ้นด้วยเนาะก็ถือว่าเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะดี นะคะทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคนโสด คนโสดเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมมีนะจริงๆแล้วคนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนเข้ามา ในชีวิตค่อนข้างที่เยอะแต่อย่างที่บอกในเรื่องของความรักเนี่ยบางทีคือมันมีไพ่ตัวนี้ด้วยสิ่งที่เราต้องการคือ โดยส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ยทุกคนที่มีความรักมักอยากที่จะแต่งงาน ถูกต้องไหมคะอยากจะทำให้มันถูกต้องเนี่ยเห็นปะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้อจำกัดหรือข้อผูกมัดคือจริงๆแล้วเนี่ย คือแต่ก่อนมันเป็นแบบนั้นเพราะนั้นเนี่ยถามว่าในอนาคตหรือในปัจจุบันสิ่งที่เราต้อง คือเราอยากจะอยู่กับคนที่เข้าใจเรายอมรับในความเป็นตัวของเรามากกว่า แปลว่าอะไรแปลว่า แน่นอนว่าเราอาจจะมองว่าการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เป็นวัฒนธรรมหนึ่งนะคะที่เป็นที่ยอมรับใช่ไหมคะแต่ว่าในท้ายที่สุดเรื่องของความรักนี่คือเราอยากจะอยู่กับคนที่เข้าใจเราแล้วก็สามารถที่จะ support เราได้ในทุกเรื่อง นะเพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่ได้เจอนะคะคนที่มีลักษณะอย่างนี้คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความคิดความอ่านคล้ายๆกัน ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว นะคะแต่ถามว่ามันจะได้ปุ๊บปั๊บก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันเป็นจุดที่แบบต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกันสิ่งที่สำคัญคือว่าคุณมีทัศนคติที่ตรงกันใช้คำนี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนี่ค่อนข้างที่จะดีเรื่องความรักนะมีโอกาสที่ได้เจอนะคะคนที่ชอบคนที่ใช่ด้วยนะคะมีแนวคิดในการใช้ชีวิตที่เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ มีคู่แล้วมีแฟนแล้วเป็นยังไงมาในช่วงนี้คือในช่วงนี้เนี่ยคือถามว่ามีมือที่3อะไรหรือเปล่าจริงๆคือมันเหมือนกับว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบเราอาจจะอยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะเยอะนะจริงๆแล้วเนี่ย แบบเขาเรียกอะไรอยู่ด้วยกันอยู่กับแฟนอะติดแฟนใช้คำนี้ค่ะติดแฟนไปไหนไปกันอะไรประมาณนั้นค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะก็ถือว่าอีกอย่างนึงคือเราเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจดูแลนะคะทุกๆอย่าง นะคะให้กับแฟนเราพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความรักมัน ก็มีแหละนะมันก็ต้องมีเรื่องของการดูแลเอาใจใส่มีเรื่องของการแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีความซื่อสัตย์จริงใจให้กันเนี่ยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะแต่งงานเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้คือการทำให้มันถูกต้องตามประเพณีเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยกันนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสสูงมากนะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะจะได้แต่งงานหรือไม่ก็มีการพูดคุยมีการวางแผน เป็นในลักษณะนั้นหรือ อาจจะลักษณะนี้คือในเนี้ยไม่ได้บอกนะคะว่าจะมีการ เขาเรียกอะไรทำมันน่าจะเป็นการแต่งงานแบบทำพิธีเฉยๆอะนะคะไม่ได้แบบเป็นงานหรูหราหมาเห่าเปลืองเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คือเหมือนกับว่าบอกให้เขาเรียกอะไร เป่าประกาศให้ชาวบ้านเขารู้ก็ได้นะ <laughs> นะคะแต่อาจจะไม่ได้จัดอะไรมากมายนะคะก็จะลักษณะนั้นแต่ว่า เหมือนกับพูดคุยกันภายในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะให้ทุกคนรับรู้อะไรเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้มีเรื่องของการจดทะเบียนขึ้นแต่ว่ามันมีแล้วในอนาคตเพราะฉะนั้นโอกาสสูงมากที่อาจจะแบบพูดคุยบอกกล่าวแล้วก็จดทะเบียนก็จะลักษณะนั้นนะคะแต่ก็มีการแบบ ทำให้ชาวบ้านเขารู้เหมือนกันว่าตรงนี้มันตัว เป่าประกาศให้ชาวบ้านเขารับรู้ว่านี่คือคู่แต่งงานนะอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องของการจดทะเบียนเนี่ยจะเป็นเรื่องของอนาคตเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าคนที่มีแฟนค่อนข้างที่จะดีนะในเรื่องของความรักนะก็มีโอกาสที่จะได้อย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันนะสิ่งที่สำคัญก็คือว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกคือมันไม่ได้มีเรื่องการเฉลิมฉลองไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตัวนี้จะบอกเป็นเรื่องการฉลองก็ได้นะแต่ว่ามันมาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีไงเพราะนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนี่คือจะเห็นว่าเงินมันไม่ค่อยขึ้น แปลว่าอะไรอาจจะเป็นคู่รักที่ไม่ได้ร่ำรวยมาก นะคะ ไม่ได้ร่ำรวยมากแต่ว่าอยู่ด้วยกันลงเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจอย่างที่บอกค่ะว่าอยากจะอยู่กับคนที่เข้าใจเราไง <laughs> ไม่ได้เน้นว่าจะต้องรวยนะแต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยแต่คือเหมือนกับว่าจะพยายามสร้างด้วยกันมากกว่าเนี่ย สร้างด้วยกันอยู่ด้วยกันสร้างด้วยกันมากกว่าเหมือนกับคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะรู้จักหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ใช้คำนี้อย่างเช่นถ้าเป็น ฝ่ายผู้หญิงก็อาจจะเป็นประเภทแบบคอยดูแลใส่ใจเรื่องงานบ้านคอย support ช่วยสามีสามีก็อาจจะเป็นช้างเท้าหน้าอะไรประมาณนั้นลักษณะคือ conservative เลยนะคือแบบแบ่งงานกันชัดเจนอ่ะอะไรประมาณนั้นถามว่าผู้หญิงอ่ะก็สามารถช่วยได้จริงๆตัวเนี้ยเป็นตัวที่บอกในเรื่องของการจัดการทุกอย่างนะทั้งเรื่องภายในบ้านและนอกบ้านนะเพราะฉะนั้นเป็นคนที่เก่งในเรื่องการจัดการทั้งด้านการเงินด้วยทำงานก็เก่งงานบ้านก็เก่งดูแลใจใส่ก็เก่งคือเก่งหมดเลยอ่ะส่วนอีกคนนึงสบายเลยเป็นหน้าที่แบบเป็นตัวหลักในการหาเงินเข้าบ้านก็จริงนะแต่ว่าก็เป็นเหมือนหัวหน้าครอบครัวแต่คนนี้ก็เขาเรียกอะไรก็ support ไงเพราะฉะนั้นคือจริงๆเราจะเห็นว่าคือเด่นในเรื่องของทั้งคู่เนี่ยนะคะคือคนคนนึงอ่ะคือถ้าเป็นผู้ชายอ่ะต้องยกฐานะก่อนนะคะคือจริงๆจริงๆก็ไม่ได้อยากจะระบุเพศนะแต่เอาเป็นว่า คนนึงเป็นผู้ชายคนนึงเป็นผู้หญิงแล้วกันนะส่วนคุณจะแยกไงอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าคนนึงจะมีทำหน้าที่ชัดเจนว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวรับผิดชอบนะคะอีกคนนึงจะเป็นฝ่าย support ที่ดีดูแลงานบ้านดูแลสามีดูแลเรื่องการเงินทุกอย่าง นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนี่คือดีทั้งเรื่องของการงานแล้วก็ดีเรื่องของความรักด้วย นะคะก็ดีทีนี้สำหรับใครที่ยังแบบอกหักรักคุดอยู่ <laughs> แสดงว่ามันยังไม่ถึง timing ของเราไงแต่ ถึงยังไงก็ตามเนี่ยคนที่ผิดหวังเสียใจเนี่ยนะคะคือคุณไม่ได้สมหวังในเรื่องของความรักเนี่ยคุณมีโอกาสที่ได้เจอนะอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่ ผิดหวังเสียใจเนี่ยมันจะได้เจอแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณจะเปิดใจรับเขาหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าเวลาที่เราผิดหวังเสียใจอะไรมากๆเนี่ยเรามักจะปิดตัวใช่ไหมคะปิดใจอ่ะไม่อยากที่จะแบบคุยอะไรกับใครด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่ามีความรู้สึกเศร้าเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นข้อจำกัดด้วยความกลัวกลัวว่าจะ ช้ำรักกลัวว่าจะถูกหลอกอีกใช่ไหมกลัวว่าเขาจะไม่ได้รักเราจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมาเจอคนใหม่ๆมันก็เลยทำให้เราไม่ได้เปิดใจ อันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เข้ามาในใหม่ๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปแบบถึงขนาดแบบไม่ให้โอกาสไม่อะไรไม่ใช่นะแต่ก็จำเป็นว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยนะเรื่องความผิดหวังเรื่องความไม่เข้าใจมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงวัยของคนนะไม่ใช่เรื่องแปลกต่อให้คุณแต่งงานมาแล้วก็มีโอกาสที่จะเลิกได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพร้อมที่จะแบบ เปิดใจแล้วก็มองเห็นความเป็นจริงอ่ะ เข้าใจใช่ไหมคะอย่างที่บอกไงคะว่าบางครั้งเรื่องความรักเนี่ยคือบอกไปตั้งแต่ต้นว่า คือทุกคนล้วนแล้วแต่อยากจะอยู่กับคนที่รักเราจริงๆเข้าใจในสิ่งที่เป็นตัวตนของเราที่แท้จริงนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอคนนั้นเราจะอยู่เขานานๆเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไง มันก็ไม่ใช่อ่ะท้ายสุดแล้วก็อยู่กับเราไม่นานเดี๋ยวเขาก็ไป แล้วมันก็จะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของบททดสอบมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะคะมันมีถูกมีผิด นะคะแล้วท้ายที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญคุณจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณไง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอคนที่ใช่เนี่ยบางทีเราอาจจะแบบ กล้าๆกลัวๆไงมันใช่จริงเปล่าวะอะไรประมาณนั้นน่ะขอให้คุณได้แบบได้เปิดใจพูดคุยกันก่อนนะคะอย่างเงี้ยจะดีกว่า นะคะถ้าเกิดว่าเราปิดแล้วเราจะไม่มีทางได้เจอใครเลยนะ นึกออกไหมเราจะไม่เจอใครนะแต่ถ้าคุณเปิดใจลองคุยไปเรื่อยๆคุณไม่จำเป็นต้องแบบให้ทั้งใจก็ได้ นึกออกไหมคะแต่ว่าเรียนรู้กันไปเรื่อยๆดูว่าแบบไลฟ์สไตล์มันเข้ากันไหมความคิดความอ่านเหมือนกันไหมอยู่ด้วยกันไหมคุยด้วยกันมีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันล้วนแล้วแต่ต้องใช้เวลาทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งหมดใจอย่าเพิ่งกลัวเลยว่าเราต้องกล้าที่จะเปิดใจนะคะนะคะคือเขาใช้คำว่าอะไรอกหักดีกว่ารักไม่เป็นน่ะเข้าใจป่ะ มันเป็นลักษณะนั่นแหละเพราะชีวิตเราเป็นอย่างนั้นจริงค่ะนะอ่ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีตุลทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ